ดอยสะเก็ดเปิ้นยังหอมกันเลิกคิดถึงกันนะพุทโธพวกเช่นนั่งก็งอกแง่ๆอีลูกเนาะ แค่เขายกตัวอย่างให้ฟัง ก็นะ สองนั้นตรงนี้เปิ้นถึงแยกวะ เปิ้นถึงนั่งก็งอกแง่ๆนั่งอยู่ว่า ก็งอกเนาะเอากระเด็นทะลุมาแล้ว เป็นตัวอย่างที่ดีเนาะ เนี่ยหมู่เฮาหมู่ท่านทั้งหลายว่าดีแต่ว่าชีวิตคนเฮาหวังอะไรอย่างนักหนาปาป้านเกิดแก่เจ็บตาย หมู่ว่าไปเลยไปแล้วมาหายน้ำตาวาสนาตุ๊ตุ๊เจ้าก็มีนะ เจ้าบางตนก็สวดมาได้นะเขาก็บอกว่าอย่างเงี้ยเพื่อนนะสวดมาได้ก่อนนั้นที่ว่าเสียมมาคมใส่ด้ามนักๆเพราะว่าคนอื่นนะที่อารามสันติสุขเนี่ยตุ๊ลุงอยู่มาสิบหกปีแล้วลูกเอ้ย หกสิบห้าปีนี่เป็นเนนห้าร้อยสิบก็ยังว่านั่นนะเป็นละออนนี่เมื่อศูนย์เจ็ดนั่นนะศูนย์แปดแล้วเนาะไอ้สุวิทย์ไหนประมาณนั้นน่ะเป็นละออนติ้วบินโตเตียวไข่ปอพันเจ็ดในบอกผู้ฟังใหญ่ก็หมุดทหารนั่นเนาะ แต่ก็ได้กินข้าวกับเขานะหมุดทหารนะออกมานึกว่าจะป้นกันยังมาปะใส่กันอยู่ แต่เท่าไปหน่อยเดี๋ยวคุณนะ เท่ากันก็แก่แล้วเขาก็ต้องเท่าธรรมดาปกติ ว่าเดี๋ยวตุ๊ลุงเป็นเนนห้าร้อยสิบนะลูกอ๋อห้าร้อยสิบอยู่วัดมาปีศูนย์เจ็ดวัดปิยามแต่ก่อนจะมีหงยาบางแง่แล้วไอ้เนาะมีนะ ถนนเลนเดียวกันก่อนที่อยู่นั่น กลางต้งเตียวรัดกลางต้งมันค่ายนกก็มีหงยาก็มีบิณฑบาตนะเตียวรัดกลางต้งมาเปียกฟ้าเปียกฝนจังมันนะม่วนอกม่วนใจตอนนั้นเนี่ยพี่น้องทั้งหลายตั้งคนตั้งใจก็ตั้งใจแต่นะเตียวเข้าในค่ายบิณฑบาตตุ๊ลุงเป็นเนรมาห้าร้อยสิบเป็นตุ๊เจ้าห้าร้อยสองจนถึงวันเนี่ยตู้อยู่ในศาสนาพระพุทธเจ้ามาห้าสิบสี่ปีห้าสิบห้าปี ตู้เจ้าว่าวัดตัวตู้กับเจ้าดังพ้อยอย่างปลำมาเหลือตู้อยู่ไปโลภโกรธหลงอิจฉาริษยาถามว่ามีก็มันต้องมีเหมือนกันหมดอะอย่างตู้ตู้ถึงวันนะตู้ทำงานเพื่อศาสนานะ เนี่ยบางครั้งบางคราวเขาว่าเฮ้ยขอโทษนะไม่ใช่อวดตัวนะขึ้นขึ้นศาลสามเตื้อ เวท เวทขึ้นศาลสามเตื้อ ไม่ใช่ขึ้นอย่างนะไปอบรมหมู่เจ้าหน้าที่ศาล เดี๋ยวสูเข้าใจผิด ไปปรับทัศนคติค่ะ ไม่ใช่ไปอบรมเจ้าหน้าที่ศาลศาลละปูนตุ๊ลุงก็ไปนะศาลเชียงใหม่ไปสามเตื้อแล้ว มาเข้าไปได้มาอวดตัวกกตตุ๊ลุงก็ไปตุ๊ลุงเป็นคนของประชาชนก็เพราะกำปากของตัวเก่านะ ถ้ามันแน่จริงนะมีภัยนิมนต์ วิทยุการบินเชียงใหม่นี่นะของทหารเอ่อเอ่อ เอ่อทหารอากาศพวกเขาว่าอะไรอย่างสี่อย่าง สี่สองอย่าง เออกองบินสี่หนึ่ง วิทยุการบินบนปุ่นหอการบินก็มาให้มันดีไผ่มันจะได้ขึ้นนี่ มีตู้ตนเนี่ยกับหลานได้ขึ้นไปพ่ออย่างว่าไปบรรยายให้ทหารฟังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะทหารกองบินนั่นนะเจ้าหน้าที่การบินนี่นะการบินวิทยุการบินนะคอเปิ้นไปพอท่านเปิ้นปลาขึ้นไปแบบบนนะท่านปาตุลุงขึ้นไปพอเปิ้นอธิบายให้ฟังนะอันตุลุงถึงบอกว่ามีเจ้าตุ๊เอาประเทศว่าโจมตีสุมาเตอร์ครูบาอาจารย์ทุกพี่ทุกน้องที่ดูอยู่ขอโทษแต่แต่เดิมบ่ได้ว่าอวดว่าอ้างอย่างนะถ้าเฮามันแน่จริงบ่ได้หันหรอกท่านบ้านกำอู้ของตู้เนี่ยมันไปกระทบกระทั่งจิตใจของเพื่อนโอ้ตู้เจ้าตัวนี้มันอู้ได้ไปเปิดนะก็จะอู้ถูกอยู่พ่องเนาะถามว่ามันถูกหมดกันมันก็ไม่ใช่อะผิดหมดมันก็ไม่ใช่แต่ว่าคะแนนนิยมของเราขึ้นอะเนี่ยเพราะว่าตุ๊ลุงบอกตุ๊ลุงเป็นคนของอีป้อยแม่เขาเนี่ยเสน่ห์มันเลยอยู่ที่ปากเสน่ห์เลยอยู่ที่ปากอู้ฮือเปิ้นฮักอย่างนักจะหวังอู้เปิ้นจางกำเดียวก็ได้อยู่ด้วยกันท่านต้องฮักกันแปลงกันต้องแบ่งชั้นวันหน้าอย่างกันนักหนาป้าป้านก็เลยเลี้ยวมาหาตุ๊ลุงมีตุ๊เจ้าตนหนึ่งตุ๊เจ้าตนนี้บวชเฉลิมพระเกียรติและบาสิกนะสมัยอันเมื่อท่านสมัยเมื่อพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรอเก้าแล้วนะท่านบาสิกอ่ะบวชได้สามภาษาอ๋อบาสิกอ่ะท่านบวชอย่างเฉลิมพระเกียรติและบาสิกอ่ะอายุเจ็ดสิบปลายก็อีกแปดสิบละแล้วก็ได้อย่างสักอย่างอ่ะว่าอย่างก็ไม่ได้วันนั้นเอาไปสวดมนต์ตัวเองเขาก็หันว่าเป็นตุ๊เจ้าแก่เอามานั่งแม่เขาเขาจะฮื้อนั่งตังบนเขาก็มือนั่งแล้วเขาก็เป็นเก้าถ้าเป็นเก้าให้เจ็บหัวเข่าเขาได้นั่งตังบนเนี่ยคือมันนั่งอยู่ในแล้วตุ๊เจ้าแหมสามตนก็นั่งตังลุ่มเพื่อตุ๊เจ้าห้าตนหรอกแหมสามตนก็เอานั่งตังลุ่มสามตนนั้นตู้หนุ่มเพิ่นได้หมดอ่ะแล้วตัวบ่ได้อ่ะบ่ได้ต้องยางอ่ะเด่นบ้าไปเลยเอาลุด้วยมันอ่ะเขาก็ปฏิบัติอย่างนะโมตัสสะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนก็ตัวบ่ได้ต้องยางอ่ะนี่เลยนะหลังเงาโนตปะกะกะปะตาสัพพะตะกะโหเขาก็ลุด้วยมันไปตัวแหละเขาคือตบหายางยังไงว่าถ้าแกเราป้อตู้แกเขากินข้าวเท่าพออยู่เมินอ่ะฟังพวกน้องอ่ะพวกหนังหมู่เฮาเป็นผู้นำนี่นะปีใหม่เมืองเนี่ยลูกหลานมาดำหัวเฮาตึงกำชับอยู่เสมอว่าเฮาไปเทศไปอู้ไปจ๋าไม่ใช่ว่าเฮาสอนนะเฮาไปแนะนำมุสถานี่ว่าเสียงของผมเสียน้ำนะครับลูกหลานมาดำหัวตัวบัดได้เฮาจึงบอกว่าตุ้นลุงปั่นปอนปีใหม่บัดจ้างนะบางคนบอกเข้าใจเนี่ยปอนปีใหม่กับปอนคนตายมันต่างกันนะลูกถ้าปอนปีใหม่นี่เปิ้นเกี่ยวกับน้ำข้าวมิ้นส้มปล่อยกันทาของหอมเปิ้นมาดำหัวสุมาคารวะแล้วก็ปอนคนตายมันคนละเรื่องกันเขาก็บอกตุ๊ลุงลูกหลานตุ๊ลุงมาดำหัวฮะตุ๊ลุงปั่นปอนบาจ้างเอาเนื้อถาซับปีเอาเนอะเอ้ยปั่นตึงวันปั่นตึงวันมันปอนคนตายเปิ้นตานหาคนตายมันก็เถียงเขาขี้ขันย่อยเตียวเข้าในศาลาบอกเพื่อละอ่อนเขาเปิดเครื่องป่ะเอาว่าตุ๊ลุงมาต้องเปิดแล้วคนจะได้ยินมันเออเปิดเดี๋ยววันนี้วันละปากปีคนมันหลายอย่างปีใหม่เขาได้ยินเขาบอกจ้างว่ายายบอกเพื่อละอ่อนนะบอกว่าเนี้ยคิงคุมเครื่องมันนะถ้ามันบ้าไปเลยเอาคัดเอาลงเลยจูมันว่าไฟฟ้าดับ เขาก็อยู่ตั้งหลังอ่ะ เอาแต่มันก็เอาแต่ลง อาทิกันโต วันนั้นก็คนลูกหลานคนมาเป็นสามสี่สิบคนนู่นน่ะ แล้วปีใหม่ก็ยังว่านะปู่จางก็เมาเหล้าเนี่ยเนี่ยผมทายไว้เลย โอ้กันโอ้เอโอ้เอโอ้เอตุ๊ลุงอ่ะอาทิกันโต แล้วตุ๊ลุงตัวนั้นน่ะมันก็เป็นเพื่อนกันปู่จางเนี่ยปู่จางก็ขี้เหล้า เจ้าจานนี่นะอันนี้ผมกิน จานตะป้อมนะ ปู่จางก็ขี้เหล้าเนี่ยเอาเข้าไปแล้วก็ตุ๊ลุงนี่เป็นเพื่อนปู่จางแล้วเพื่อนมาบวชแล้ววันนั้นปู่จางมาดำหัวปู่จางก็พอหน้าตุ๊ลุงตุ๊ลุงอ่ะอาเจกันโตตุ๊ลุงอ่ะนะ ปู่จางอาเจกันโตปู่จางเอาแต่แต่นะว่าเลยเลย ตุ๊ลุงอารมณ์มันดีละจานที่มาสู่มาแฮก็อีมาว่าไง เออว่าไปเลย เป็นยังที่เล่าเก่าหลังโอ้ ตุ๊ลุงก็ว่าแต่มันนึกว่าดูถูกตุ๊ลุงตุ๊ลุงก็ว่าแต่อาทิกันโต ละวิสังขารปีเก่าก็ล่วงไปแล้วปีใหม่แก้วก็มาหอดมาตึงประเพณีปีใหม่เมืองเฮา ทั้งตุ๊เจ้าเฮาล้วนลำเปิง ปู่จารย์ลูกตกกับผ้าตางก็แหกวันลำนำจึงเล่นเล่นเล่นลำกันเล่นน้ำว่ะ ตุ๊ลุงก็ลืมไปดำหัวคนเฒ่าคนแก่อีพ่ออีแม่นะที่เลี้ยงมึงมา เอาว่าคัดเอาลงแรกรู้รู้แล้วรู้รู้ เสียงบอกคมใส่ได้นะครับไปว่าไปเรื่อยบันได คนเราต้องฟังพ้นพ้องอันนี้ก็มีเรื่องเล่ามามีอบตคนหนึ่ง ไปบนไว้ว่าถ้าได้เป็นอบตจะไปบวชสามวันเจ็ดวันพอดีไปบนไว้ได้เป็นแต่หรอของได้เป็นก็ไปบวชแต่ บวชวันเนี้ยตกมาเจ้ามาตุ๊ลุงก็จะไปห้ามตานตุ๊เจ้าเก้าตนแล้วก็ได้มาแปดตนแล้วขาดไปตนขาดไปตนกับจ้างนี่ยายอ่ะหมูลูกศิษย์ลูกหาตุ๊ลุงครับตุ๊ลุงอย่างประเด็นนี้ตุ๊เอาขาดไปตนเนอะโอ้ยายออกแหมวัดนึงป้อมได้มานะโอ้อันเอาตู้อบตไปปะ ตุ๊ลุงกับปากหม้อไงตู้อย่างหมูตู้อบต ตู้อบตครับ มานี่ก่อนนี่อย่างครับไปสวดมนต์ด้วยกันก็ว่าตุ๊ลุงผมบวชตะวาเนี่ย ผมมาได้อย่างซ่า บ่เหลือกำบวชเนี่ยผมบวชแก้บนนะตุ๊ลุงเอ้ยได้บ่ได้ตุ๊เจ้ามันขาด ขาดไปตนเดียวมันเอาเก้าตนก่อน ไปนั่งด้วยกันนั่นเนาะ ได้บ่ได้ไปนั่งทั้งลุงปูนจะไปปากบ่ได้บ่ต้องปากมันจึงได้สอง อันตุ๊ลุงก็ได้ ปากก็ได้เท่าเดียวกันนะบ่เฮ้ยไปนั่งปูน ก็ตุ๊ลุงบ่ฮืดอันตู้อบตปากมันก็บ่ปาก ตุ๊ลุงก็สวด สวดเยอะเยอะแปดตนสวดเยอะบอกกองจบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย อันตนอบตมาฮือปากมันก็บอกปากก็นั่งรับตายอ่ะ แล้วเปิ้นพออ่ะตู้เจ้าตนใดได้บ่ได้เปิ้นพอ หมูสวดเยอะเยอะกองแล้วเสร็จเรียบร้อยเปิ้นถวายตู้เจ้าตนห้าร้อยห้าร้อยไปตัดตนสุดท้ายน่ะ แล้วบ้านคนจีนหรอกลือนั่งหลับเอาไปร้อยเดียว อันตู้อบตไอ้เฮียอ้วกมาได้หลับลูกอ้าวได้หลับยังไงอ้วกเห็นหรือนั่งหลับตั้งเขาเริ่มสวดเอาเปรียบเขาเนี่ยเรือ มาได้เอาเปรียบหรอไอ้เฮียทำบุญอะไรอย่างอ้วทำบุญร้อยวันสิหาเตี่ยอ้ว หน้าก้าขณะที่ทุกเจ้าแปดตนสวดมนต์อ้วนี่นั่งสมาธิหรอมีจิตใจเป็นสมาธินั่งทำไมสมาธิส่งวิญญาณเตี่ยหรือขึ้นสวรรค์ จริงเหรอจริง เอองั้นเอาไปอีกหนึ่งพันได้พันห้า ได้พันเอ็ดก่อนอันหมูคอกน้อยแจกได้ตังห้าร้อย คนถ้ามันจ้างอู้มันได้กิน มันจ้างบอกจ้างอู้ไปได้กินไหน ตกแห่งมันมามันตุ้มยอมไปไหนตู้เจ้าตนนี้ มาทำลายละตู้เจ้าตนเนี่ยตู้ตนอบตเนี่ยเป็นไร เดินไปไหนลูกมันมาเจ้ากวาดวัดซัดซัดอ่ะ โยมคนหนึ่งขับรถเก่งเห็นหรอ เข้ามาวัดตุ๊ลุงมาอยู่เจ้าอาวาสมาอยู่เข้ามาเสร็จของจอดรถเสร็จแล้วมันก็กวาดที่เนี่ยติ้วปินโตติ้วกล่องกระดาษอย่างลงไปอ่ะติ้วไปเสร็จแล้ว
นมัสการพระคุณเจ้า
โยมมาทำอะไร
อ๋อพอดีวันนี้วันคล้ายวันเกิดเจ้าข้าจะมาถวายสังฆทาน
โอ้ อาตมาเพิ่งบวชไม่รู้อะไร หลวงพ่อไม่อยู่เอาไปวัดอื่นเถอะ
ไม่ค่ะ หนูตั้งใจแล้ว
อาตมาไม่รู้อะไรเนี่ย
ไม่เป็นไรขอให้พระพูดฉันก็พอใจ
เหรอ ว่ะ งั้นก็ตามมา ป่วยมนต์ทุกเจ้าไปทุกเจ้าตนอบตมันให้ลืมยิงสดไปนั่งที่เจ้าบ้านนั่งหมดหรอกเอาอะไรมาบ้างไหนดูสิดีว่า ในปิ่นโตนี่อาหารข้าวหวานเจ้าค่ะหรอและในนี้เป็นสังฆทานไม่ใช่ในกล่องดีว่าอ๋อในกล่องนี้ขนมเค้กอ๋อจริง วันเกิดต้องมีขนมเค้กโยมมีเทียนไหม อ๋อเทียนไม่ได้เอามาเจ้าเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวอาตมาหาให้ไปเปียเทียนมาสามาเล่มเถอะ เอาปลาขนมเค้กมันรู้หมด อาจุดเทียน พอจุดเทียนเสร็จอ้าวรับพรเอานักบวชป่ะ เจ้าของเจ้าจะนะ Happy birthday to you อันโยมกับหูเราเด้ Happy birthday to you Happy ก็จะเป่าเค้กเออเป่าเค้ก เอาไปมาเตียนโกดขนมเค้กรู้ ลมมันแรง เขาจะว่าทุกเจ้าผิดก็แบบนั้นเปิ้นจึงว่าเปิ้นบาดได้ มันยังไปตื้อเปิ้นอยู่รู้ อ๋อไปตื้อเนี่ยคนเฮานี่อย่างนี้เนี่ยแต่แต่ทำอย่างนี้ทำแต่แต่ เนี่ยทำแบบแต่แต่การตัวใจศรัทธานี่นะลูกตุ๊ลุงนี่เต้ตัวใจศรัทธาที่เต้ตัวใจตัวเก่าอย่างวันนี้ก็เหมือนกันมาตามหน้าบุญนะว่าดีแต่บ่ได้ว่ารับจ้างเต้ลูกท่านทำบุญเต้าใดทำบุญอะไรเป็นเรื่องของท่านใช่เรื่องของตู้ มันก็ลองขึ้นกันอย่างอีป้อประเดี๋ยวเนี่ยอีป้อมันนั่งเป็นประธานนี่อ๋อลองขึ้นใจเงินดีนะ อีป้อมีลูกกี่คนละป้อ มีสามคนลูกอยู่ครบนะพ่อเนาะเออ อีป้อพร้อมกับลูกกับเต้าอ่ะอีป้อคนนี้เป็นพี่อ้ายอ๋อ เดี๋ยวพี่อ้ายเนี่ยจะตานหานี่น้องยิงลูกไอ้เนาะถ้าตามหลักคนเปิ้นฮ้องว่าน้องยิงเนี่ย หลานยิงเนาะ เออเป็นหลานเพ เออคนคนที่ตายนี่นะ เป็นหลานอีป้อนี่หรอ อ๋อ อ๋อดี อ๋อ ประเดี๋ยวอุ๊กกันง่ายๆว่า คนนี้เป็นอ้ายอีป้อเหมือนกัน เป็นพี่น้องกัน อ๋อพี่น้องกัน
เอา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 หลานคนนี้
อ๋ออีป้อไปเอาหลานเปิ้ลอ๋อ
แต่ที่เคยญาติเดียวกันนั่นนะ
เป็นเครือญาติเดียวกันอ๋อบอกว่ามันไปไหนอีกแล้วเนาะเออแม่นบอกว่ามันไปไหนอะหมู่เดียวกันเนี่ยเออก็ดีก็ดีเข้าท่าเนอะอันนี้ถูกเอาตัวอย่างเขาเยอะ เรื่องเนี้ยเนาะอันนี้อย่างนี้อย่างเขาว่าจะทองไปไหนอย่างเขาว่าอย่างเขาเรือล่มในหนองไอ้กะอืมก็ดี เอาง่ายๆเอาอีป้อเอาอีดีกว่าอีป้อมาเดี๋ยวนี้ อ่าอีป้อคนนี้ป้อพรหมีนี้ทำบุญคืนนี้เป็นเจ้าภาพคืนนี้ ตานหาอีแม่อีแม่เป็นเมียอีป้อ แม่ก็อ๋อ ถูกต้องเนาะ
แล้วแล้วพ่อมีนี่มันมันเป็นน้องน้องน้องของแม่แม่เมียผม แม่แม่แม่เมียคนนี้นะ
เออเข้าใจเข้าใจแต่ว่าเดี๋ยวนี้หมายความว่าอีแม่คนนี้ก็คือเมียอีป้อ
ด้านนี้เพิ่นเพิ่นเพิ่นกับเป็น
เป็นน้า
น้องน้องน้องของ
น้องเมีย
แม่แม่เพิ่น
อ่ะเอาไว้ เอาไว้เราเอาไปเอา
แม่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 ของลูกเขียวเนี่ย
อ๋อเป็นพี่น้องกัน เขาก็อีแทนหมดเนี่ย เป็นดองกันเอาอีกว่าอันนั้นเขาว่ากันนะอีป้อเนาะแต่เขาบอกว่าที่ทำบุญคืนนี้เนี่ยพ่อผมมีนี่ไปทานให้แม่ น้อยพ่อดูลูกก็เป็นเจ้าภาพเลยพ่อเนาะเออนั่นพร้อมกับลูกกับเจ้าอีป้อฮักอีแม่ก็ ก่อนนะอันเนี้ยคือคำตอบต้องฮักกันอยู่ด้วยกันถึงมีลูกมีเต้าด้วยกันถึงจะลูกของคนละแม่ยังไงก็แม่มา แม่เดียวเลยนะ ฮะ คนละแม่ถึงจะเป็นแม่เดียวกันคนละแม่เดียวกันจ้านะอีป้อของฮักเปิ้ล อีป้ออินดูอีแม่ตายไปได้สั่งได้ลากันสักน้อยไป